ครับ สวัสดีครับ ธวัชชัยจันทคูณนะครับ เป็นผู้ปกครองของน้องนายนะครับณัฐเศรษฐ์จันทคูณนะครับผม
ค่ะสำหรับคุณพ่อนะคะความหมายของการเป็นพ่อคืออะไรคะ
ความเป็นพ่อนะครับก็คือเป็นผู้ให้ชีวิตนะครับร่วมกับคุณแม่นะครับ หนึ่งแหละก็คือให้กำเนิดนะครับแล้วก็ให้ความรักให้ความดูแลนะครับแล้วก็พยายามมอบที่จะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกนะครับ ทั้งสิ่งแวดล้อมแล้วก็การดำเนินชีวิตนะครับผม
ค่ะและสำหรับกิจกรรมที่คุณพ่อชอบนะคะทำกับลูกมากที่สุดคืออะไรคะ
ทุกช่วงเวลาของกิจกรรมที่ได้ร่วมกับลูกถือว่าเป็น เขาเรียกว่าสิ่งที่รู้สึก ภูมิใจนะครับแล้วก็ ทุกเรื่องราวที่ที่ที่ได้ทำเนี่ยมันก็คืออยู่ใน ความทรงจำทั้งหมดนะครับแต่จะให้ชอบจริงๆเนี่ยก็คือชอบกิจกรรมช่วงเช้านะครับในเรื่องของการอาบน้ำให้ลูกนะครับแล้วก็ แต่งตัว เตรียมตัวที่จะมาโรงเรียนนะครับอย่างน้อยแหละก็ได้เห็นปริยาของลูกในเรื่องของ ความเอาใจใส่แล้วก็ ความที่จะ กล้าที่จะออกมา ผจญภัยโลกข้างนอกนะครับผม